It's not a game, it's a rich thing.
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับโซเดียวนั่นเองครับวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำนะครับห้าอันดับมือถือที่น่าซื้อมากๆนะครับสเปคแรงด้วยนะครับงบเนี่ยประมาณสัก ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับก็แต่ละรุ่นเนี่ยบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับก็บางรุ่นเนี่ยก็จะมีความดีไซน์ที่สวยงามนะครับกล้องเทพแล้วก็เล่นเกมได้ลื่นๆด้วยนะครับก็จะมีรุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับ อันดับที่ห้าครับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับและก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับของทางแบรนด์ Samsung เขานะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นประหยัดนะครับที่ราคาเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทนั่นเองครับแต่ก็มีความน่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการดีไซน์นั่นเองครับซึ่งการดีไซน์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับตัว เอส ยี่สิบสาม มากๆนะครับแต่ว่า texture ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับมันแค่คล้ายในเรื่องของการดีไซน์เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะการดีไซน์ด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สวยงามมากๆเลยครับ ในส่วนของราคานะครับตัวนี้เนี่ยราคาตอนนี้ที่เขาขายกันอยู่นะครับที่เป็นราคากลางนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านค้าไว้ให้ละกันนะครับสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับของรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับในส่วนของ Android นะครับจะมาพร้อมกับเวอร์ชันสิบสอง นะครับและ ซี พี ยู เนี่ยจะมาพร้อมกับ Exynos แปดห้าศูนย์ ครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับสำหรับหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สี่ กิก นะครับส่วน ROM เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก นั่นเองครับกล้องหลังเนี่ยจะมาทั้งหมดอยู่ที่ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกสองล้านและก็บวกอีกสองล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมครับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับและก็จะรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่สี่ครับ Honor เอ็กซ์ เซเว่น นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยก็น่าซื้อมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็ยังเป็นรุ่นที่น่าสนใจอยู่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับที่เอ่อเพิ่งเปิดตัวมาเหมือนกันนะครับของ Honor เนี่ยคือจะเป็น Honor เอ็กซ์ หก นะครับแต่ถ้าพูดกันในเรื่องของสเปคเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ยจะคุ้มกว่านะครับในเรื่องของสเปคนะครับแถมดีไซน์เนี่ยก็สวยกว่าด้วยนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับซึ่งรุ่น เอ็กซ์ หก เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน กลางๆนะครับตัวนี้ก็ประมาณสัก ห้าพั พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะก็อาจจะเกินงบไปเล็กน้อยนะครับซึ่งถ้าใครอยากได้ที่ราคาถูกกว่านี้เนี่ยแนะนำให้ซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับก็อาจจะได้ราคาที่แบบประมาณสัก สี่พัน ปลายๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจรุ่นนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านค้าไว้ให้ละกันนะครับสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับของรุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เลยนะครับในส่วนของ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สี่ กิก นะครับส่วน ROM ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เลยครับและกล้องหลังเนี่ยก็จะมาทั้งหมดอยู่ที่ สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลบวก ห้า ล้านบวก สอง ล้านและก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมครับกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะครับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ อันดับที่สามครับ vivo วาย สิบหก นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทางแบรนด์ vivo นะครับที่เป็นซีรีส์ Y นะครับซึ่งซีรีส์ Y เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับการดีไซน์เนี่ยแทบจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับซึ่งแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับก็ใครที่เป็นสาวกจริงๆเนี่ยก็อาจจะแยกออกบ้างนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับราคาที่ขายกันอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันที่จริงถ้าพูดกันในเรื่องของสเปคจริงๆเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็น่าจะพอเล่นได้แหละนะครับในเรื่องของเกมแบบไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยคือเล่นได้สบายอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็มีวางขายแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านค้าไว้ให้เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับสำหรับสเปคเบื้องต้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี plus เท่านั้นนะครับต่อมาส่วนของ ซี พี ยู นะครับจะมาพร้อมกับ Helio พี สามสิบห้า นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับมีความจำจะมาพร้อมกับ แรม สี่ กิก นะครับส่วน ROM เนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบสี่ กิกครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาทั้งหมดอยู่ที่ สอง เลนส์ด้วยกันนะครับ สิบสาม ล้านพิกเซลบวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ อันดับที่สองครับ TCL สี่สิบ SE นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบรนด์ทีวีนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับซึ่งวงการมือถือแบรนด์นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ปังสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำจริงๆนะครับก็คือน่าสนใจมากๆนะครับ ก็ในเรื่องของการดีไซน์ด้วยแหละนะครับแล้วก็ในเรื่องของสเปคภายในตัวเครื่องด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอีกอย่างนึงคือราคาเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปนะครับของซีรีส์นี้นะครับผมซีรีส์ สี่สิบ เอส อี เนี่ยก็คือจะเป็น แรม หก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับซึ่งใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะครับสำหรับตัวนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ TCL สี่สิบ SE นั่นเองนะครับก็สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วครับ จอเนี่ยจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับอีกอย่างนึงคือตัวนี้จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมและ ซี พี ยู ก็จะมาพร้อมกับ Helio จี สามสิบเจ็ด นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับหน่วยความจำนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ RAM สี่ กิกนะครับส่วน ROM เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาทั้งหมดอยู่ที่ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกสองล้านและก็บวกสองล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมครับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพันสิบ มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วันครับและราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ อันดับที่หนึ่งครับ POCO M ห้า นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าพูดกันในเรื่องของมือถืองบไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมตัวนี้เล่นเกมได้สบายมากๆนะครับหรือก็ในเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายรูปและก็ถ่ายวิดีโอเนี่ยตัวนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเน้นๆเลยคือในเรื่องของการเล่นเกมนี่แหละนะครับก็จะเป็นจุดเด่นหลักของแบรนด์ POCO นั่นเองครับซึ่งตัวนี้ราคาเนี่ยอาจจะเกินงบไปเล็กน้อยนะครับประมาณสักสามเอ้ยประมาณสัก ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็เกินไปประมาณสักสี่ร้อยบาทนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้มือถือไม่เกิน ห้าพัน บาทที่สเปคแรงๆที่ราคาไม่ได้แรงมากนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูกันได้เช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านค้าไว้ให้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับของรุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับในส่วนของ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับหน่วยความจำจะมาพร้อมกับ แรม หก กิกนะส่วน ROM เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกสองล้านและบวกสองล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ หกสิบ เฟรมครับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะมาพร้อมกับความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับประมาณ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
โอเคครับทุกคนดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดในเรื่องของเอ่อคำอธิบายนะครับในเรื่องของรูปภาพหรือว่าในเรื่องของเสียงต่างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม